สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีภารกิจที่ใหญ่มาก คือเราจะพาน้องแองเจิลสุดที่รักของเราเนี่ยไปฝังไมโครชิปเป็นครั้งแรก
หนูอยากกัดหมอนะคะได้ไหมได้ไหมลูก หนูอยากกัดหมอนะคะแองเจิลพี่พี่ทักน้องแองเจิลได้นะคะ เจอกันที่ Pet Home Clinic ค่ะ
เป็นการฝังตัวไมโครชิปเนาะเป็นการลงเหมือนตัวข้อมูลเป็นทะเบียนเหมือนคล้ายๆบัตรประชาชนในของคนนะครับลงข้อมูลในตัวสัตว์แล้วก็จะอยู่กับเขาตลอดชีวิตการฝังไมโครชิปอะครับไม่ได้เป็นการตรวจหาเหมือน จี พี เอส ที่เป็น real time เพื่อหาตำแหน่งว่าเขาวิ่งไปตำแหน่งไหนแต่ว่าเป็นการตรวจหาในกรณีเขาหาย และมีการตรวจสอบพวกข้อมูล ก็จะมีรายละเอียดตั้งแต่ชื่อสัตว์ชนิดอายุเพศพันธุ์เจ้าของเบอร์โทรข้อมูลทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้ว่าแมวนั้นเป็นของใครจะอยู่กับเขาตลอดชีวิตอยู่ในตัวโดยที่แบบไม่ได้ส่งผลต่อร่างกายอะไร จากการตรวจร่างกายนะครับก็คือร่างกายสุขภาพแข็งแรงปกติดีนะครับสามารถฝังไมโครชิปได้ปกติครับสามารถทำได้ทุกสปีชีส์ exotic ก็ทำได้นะครับตัวนี้ของแองเจิลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเจอครั้งหนึ่งตอนทำวัคซีนประจำปีครับผม
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ท่านไม่เจ็บเลย อืมท่านเก่งจังท่านเก่งท่านเก่งท่านเก่ง
พี่มะนาวมีแมวทั้งหมดกี่ตัวคะ
หกค่ะ
ชื่ออะไรบ้างคะ
มีชบา ลูกหว้า กะเปี๊ยก กะเปอะ หน้าส้ม จำปาค่ะ
วันนี้ฝังไมโครชิปกี่ตัวคะ
สามตัวค่ะ
แล้วแล้วที่เหลือคะ
เอามาไม่หมดค่ะ <laughs> เยอะเกิน
แต่ละตัวนี่คือเจ็ดกิโลอัพนะคะ